ด บทที่สามสิบแปดวันหนึ่ง อากาศดี แดดไม่ร้อน ครูไพลินพานักเรียนเดินเที่ยวที่สนาม เด็กเล่นใกล้ใกล้โรงเรียน นักเรียนเดินไปแถวไปตามริมถนน
เดินเป็นแถว
อ๋อเดินทุยเดินเป็นแถวไปตามริมถนนด้านด้านขวา พอไปถึงครูไพลิน พูดว่าครูจะ
ครู
ครูครูจะให้นักเรียนเล่นให้สนุก แต่นักเรียนต้องเล่นอย่างระวังนะ ครับ
นะคะ
นะครับ มานีถามครูว่าระวังอะไรบ้าง ครับ
คะ
ครูไพลิน
ครู
โอ้ย ครูไพลินตอบว่าต้องระวังทุกอย่างครับ
ค่ะ
เวลาเล่นชิงช้าก็ต้องจับให้ดีใหญ่
อย่า
ใหญ่แก้ว
อย่าแกว่ง
อย่าแกว่งแรงเดี๋ยวจะตลกตลก